แดงมุกดาหารวาไรตี้นะครับผม
ย้อนย้อนเวลากลับไปประมาณเกือบสองปีก่อนผมเต้นอยู่หน้าห้างตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยโต๊ะแถวนี้แหละ
อ่ะ ง่าย
ผมนั่งรถมาจากอุบลราชธานีมาเยือนมุกดาหาร โอ้ย
มามาหาเพื่อนเหรอ
ใจ
อ๋อแต่ช่วงนั้นเรายังไม่รู้จักกัน ถ้าเรารู้ถ้ารู้จักกันอ่ะผมคงไม่อนุญาตให้คุณมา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 เต้น
ยัง โอ้ ย สุดยอดมากเลยนะชาวมุกดาหารนี่มีแต่คนน่ารักเลยวันนั้นผมมา
เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ใช่มีแต่คนหน้าตาดีๆ มีแต่คนสวยๆ ตอนมา sound check
นั่นไงนั่นไง โอ้
อันนี้ความจริง
ฮะ
อีหลี
อืม ก็ผมยังไม่เคยมาที่นี่นะครับแต่ว่าก็เคยมาอีกอีกที่หนึ่งอ่าแต่ยังไม่เคยที่จะได้มามาที่นี่แต่ครั้งนี้ก็ดีใจที่ได้มากับคนคนนี้
อ่าใช่
คนที่เขา เขาเคยมาแล้วเนาะก็เปรียบเสมือนเขาเป็นเจ้าถิ่นนะอันนั้นคือก็ยกว่าเป็นพี่ไง แต่อันนี้คือไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อน
อ๋อ อะไรเนี่ย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คนรู้จักเหลืออะไรนะ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องมุกดาหารนะครับผมวันนี้เราดีใจมากนุกกปายดีใจมากที่ได้มาตะวันแดงมุกดาหารวาไรตี้นะครับผม
ถ้าใครอยู่โต๊ะนั้นแล้วคือต้องเต้นตลอดเลย
เต้นตลอด
ใช่
และเต้นตลอดไม่พอนะครับผม ออกจากนี้หากแตกหากแตน เมา เมา ไม่มีคนเคยเห็นหรอกมีแต่นุกเคยเห็นคนเดียวแหละในมุมของปายปาย
อะมุมอะไรมุมที่ผมห้ากแตกห้ากแตนเหรอ
ใช่
โอ้ย
ในความคิด
สดสดร้อนร้อนเมื่อวานน่ะคุณไม่เห็นเหรอ
ในความคิดก็คิดอยู่นะเฮ้ยหรือว่าเขาแพ้ท้องวะ
ฮะ โอ้ย จะเป็นไปได้จากไหนเหรอ โธ่ เล่นกีตาร์ตั้งหลังอ่ะ แต่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไม่เคยท่าจบเพลงเหรอ
เอาลองจบเพลงสิ
จบเพลงนะครับจบเพลง
ที่หันอ่ะ
คุณมีท่าจบเพลงหรือเปล่า
ผมก็มี
เอาลองดู ผมมาแล้วผมมาแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ทันเฉย เมื่อความรักพังลง เราเหมือนคนไม่เต็มคน เหมือนครึ่งหนึ่งชีวิตนี้หล่นหาย แบ่งชีวิตให้เขาแล้วเขาก็พามันจากไป ไม่มีทางจะทำใจ ได้เลย ไม่เคยหันมองดูตัวมัวเสียดายวันเวลาวันว่าอาจจะคืนมาเหมือนเคย เพิ่งจะรู้ว่ารักแท้ มันไม่ไกลไม่ห่างเลยแค่เพียงกลับมาสนใจ ตัวเองช่วยกันว่าครึ่งหนึ่งของชีวิต เหลือครึ่งชีวิต ที่เรายังต้องการ ความรักตัวเองกลับมาชีวิตยังมีคุณค่ากว่านี้ นั่งดูแขนมองดูมือดูหน้าตามองตัวเองจ้องจะตกดูสักครั้ง นั้นใคร เก็บชีวิตที่เหลือเหลือทำให้ดีจะได้ไหมแล้วไม่นานจิตใจจะเป็นเหมือนเดิม